ชาวนาเฮลั่น เดือนหน้ารับเงินไม่น้อย สองหมื่น บาท และ หนึ่งพันห้าร้อย บาท และลุ้นค่าเก็บเกี่ยวอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ชาวนาปีนี้รับไม่น้อย ช่วงโควิดรับไปแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท มาช่วงฤดูก่อนเก็บเกี่ยว เตรียมรับเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาท ไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ หรือครัวเรือนละ สองหมื่น บาท แถมรัฐบาลอนุมัติให้ชาวนาที่มีบัตรคนจน ได้รับเงินรูดซื้อของได้อีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท และสิ้นปีลุ้นเงินค่าเก็บเกี่ยวอีกไร่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท อีกไม่เกิน สิบ ไร่ รวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ที่นายจุรินทร์เคยพูดไว้ในปีที่แล้ว ซึ่งชาวนาแต่ละคนได้รับไม่น้อยเลยในปีนี้ ซึ่งช่วงกลางปีที่ผ่านมาช่วงโควิดก็ได้รับเงินไปแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท มาช่วงก่อนฤดูการเก็บเกี่ยวก็เตรียมตัวรับเงินกำลังใจชาวนา เพื่อพัฒนาคุณภาพข้าวและลดต้นทุนการผลิตอีก สองหมื่น บาท แถมได้รับเงินจากบัตรคนจนอีกคนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท รวมเป็นเงิน สามหมื่นหกพัน บาทแล้วนะคะในปีนี้สำหรับชาวนา แถมรอลุ้นเงินช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยวอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หรือว่าไร่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ โดยค่าเก็บเกี่ยวนี้นายจุรินทร์ได้เคยพูดไว้ตั้งแต่ฤดูการผลิตปีที่แล้ว ว่าจะให้เงินชาวนาเป็นเงินไร่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ในฤดูการผลิตหน้า หรือว่าฤดูการผลิตนี้นั่นเองนะคะ แต่ยังไงก็ต้องรอความชัดเจนจากการประชุมก่อนนะคะ เพราะปีที่แล้วรัฐบาลให้ หนึ่งหมื่น บาทจำนวนสองรอบ รวมเป็นเงิน สองหมื่น บาท แต่ปีนี้ให้รอบเดียวจำนวน สองหมื่น บาท เพราะฉะนั้นต้องรอสรุปนะคะว่ารัฐบาลจะพูดจริงหรือไม่ หรือว่าจะมัดรวมเงินค่าเก็บเกี่ยวเข้าไปในเงิน สองหมื่น บาทนี้เลยทีเดียว แต่อย่างไรก็ตามชาวนาจะได้รับสิทธิ์ทั้งหมดที่กล่าวมา โดยบัตรคนจนนั้นก็ได้คนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ไปจนถึงเดือนธันวาคม หกสาม เลยนะคะ อาจจะเพียงพอแล้วสำหรับชาวนา แถมได้เงิน สองหมื่น บาทไปลดต้นทุนอีก และหากคนในบ้านมีอายุเกิน สิบแปด ปี ก็สามารถให้ไปลงทะเบียนรับเงินโครงการคนละครึ่งได้อีกด้วยนะคะ โดยจะเสียเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทจากบัตรคนจน และได้เพิ่ม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนั่นเองนะคะ โดยลำดับการจ่ายเงินก็มีดังนี้นะคะ ในวันที่ แปด ตุลาคมที่ผ่านมาผู้ที่ถือบัตรคนจนก็ได้รับเงินในการรูดซื้อสินค้าเพิ่มจำนวน ห้าร้อย บาทเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนวันที่ สิบหก ตุลาคมสมาชิกในบ้านคนไหนที่ไม่มีบัตรคนจน และก็ยังไม่ได้รับสิทธิ์อะไรเลยก็สามารถไปลงทะเบียนรับเงินโครงการคนละครึ่งได้ โดยสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง ห้าทุ่มของวันที่ สิบหก ตุลาคม หกสาม และต้องใช้เงินภายใน สิบสี่ วัน หากไม่ใช้ก็จะถูกตัดสิทธิ์ไปให้คนอื่นที่ลงทะเบียนใหม่นะคะ และรัฐบาลก็ยังบอกอีกนะคะว่าเราสามารถลงทะเบียนซ้ำได้ ถ้าหากเราใช้สิทธิ์ไม่ทันนะคะ โดยทางรัฐบาลก็ได้ประกาศยืนยันออกมาแล้วนั่นเองนะคะ และในเดือนหน้านะคะ ชาวนาก็เตรียมตัวรับเงินอีก สองหมื่น บาทของชาวนานะคะ โดยทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็จะทำการโอนเงินลงไปที่ธนาคารต่างๆ ที่ทางท่านได้ลงทะเบียนไว้เพื่อรับเงินเดิมอยู่แล้วนะคะ โดยส่วนมากก็จะเป็นธนาคารธกสนะคะสำหรับชาวนาในต่างจังหวัด โดยจะโอนเงินเป็นจำนวน สองหมื่น บาทรวดเดียวเลยนะคะ แต่ว่าก็จะไม่ได้รับพร้อมกันทุกจังหวัดนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ